ปี 2025 เนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยพุ่งทะยานแบบโอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ท่ามกลางความตื่นเต้นแบบสุดๆ เนี่ย กลับมีนักลงทุนระดับตำนานคนหนึ่งออกมาเตือนสวนกระแสซะงั้น เอ๊ะ มันเกิดอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นเลยครับว่าไอ้เรื่องของราคาที่มันร้อนแรงกับมูลค่าที่แท้จริงเนี่ย เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ บวก 65% ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่คือผลตอบแทนของทองคำนะฮะ แค่นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เอง พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่านี่คือหนึ่งในสินทรัพย์ที่ทำผลงานได้ร้อนแรงที่สุดของปีนี้แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลย แล้วพอยิ่งเอามาเทียบกับตลาดหุ้นน่ะ โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย คือในขณะที่ดัชนี S&P 500 เนี่ยให้ผลตอบแทน 16% ซึ่งเอาจริงๆ ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วนะ แต่ทองคำนี่สิครับ ทิ้งห่างไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยที่ 65% มันคือการเติบโตที่แบบโดดเด่นจริง ๆ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังแบบเฮ้ฉลองกับตัวเลขสวยๆ แบบนี้ เรื่องราวกลับมีจุดพลิกผันที่น่าสนใจมากๆ เลย เมื่อมีเสียงเตือนดังขึ้นมาจากคนคนหนึ่งที่มองข้ามความตื่นเต้นนี้ไปเลยแบบสิ้นเชิง คำว่าน่าผิดหวังคำพูดนี้มาจากใครรู้ไหมครับโฮเวิร์ด มาร์กส์ครับ ฟังแล้วมันแบบขัดกับตัวเลข 65%ที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้แบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับคำถามคือทำไมล่ะทำไมคนที่ในวงการขนาดนี้ถึงคิดแบบนั้น นี่แหละครับคือจุดที่มันน่าสนใจมากๆ อ่ะ ก่อนจะไปต่อกันเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าโฮเวิร์ด มาร์กส์เนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะฮะ เขาคือประธานร่วมของ Oaktree Capital Management แล้วก็เป็นเหมือนปรมาจารย์ด้านการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ value investing นั่นแหละครับ ดังนั้นทุกคำพูดของเขานี่มีน้ำหนักและน่าฟังมากๆ เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาลองแกะกล่องความคิดของคุณมาร์กซ์กันดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ คือทุกอย่างเนี่ยนะ มันวนกลับมาที่แนวคิดหลักแค่ข้อเดียวเลยครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า มูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มูลค่าที่แท้จริงเนี่ย มันก็คือความสามารถของสินทรัพย์นั้นๆ ในการสร้างรายได้ด้วยตัวของมันเอง ลองนึกภาพตามนะครับ บริษัทที่ทำกำไรได้ มีกระแสเงินสดเข้ามาตลอด แล้วก็จ่ายปันผลได้ นั่นแหละครับ คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าที่แท้จริง ในมุมมองแบบนี้ และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ ในมุมมองของมาร์กซ์เนี่ย ทองคำไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะ แต่ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกับบิตคอยน์เพชรหรือแม้แต่งานศิลปะระดับ masterpiece เลยด้วยซ้ำเพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ด้วยตัวมันเองไงครับ มูลค่าของมันเนี่ยมันขึ้นอยู่แค่ว่าจะมีคนยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นในอนาคต หรือเปล่าเท่านั้นเลย มาร์กซ์เขาเลยตั้งคำถามที่มันคมมากๆ แล้วก็ชวนให้เราคิดตามไปด้วยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะประเมินมูลค่าสินทรัพย์ที่มันไม่ได้สร้างรายได้พวกเนี้ยได้ยังไงกัน คือถ้าไม่มีพื้นฐานอย่างกระแสเงินสดให้ยึดเหนี่ยวเนี่ย แล้วไอ้ราคาที่มันพุ่งขึ้นมา มันมาจากอะไรกันแน่ โอเคครับ มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้แล้ว เราจะมาดูข้อมูลที่จะทำให้เห็นภาพทั้งหมดเลยว่าทำไมเรื่องเล่าของการลงทุนในทองคำเนี่ย มันถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เมื่อเรามองมันจาก 2 ช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เรากลับมาที่ภาพแรกกันก่อนนะครับ เพื่อย้ำกันอีกทีว่า เฮ้ย คนที่ลงทุนในทองคำปีนี้เนี่ยกำไรมหาศาลจริง ๆ นะ ตัวเลข 65%เนี่ยมันคือของจริงครับ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นกัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่ทันทีที่เราซูมเอาออกมาดูภาพที่มันยาวขึ้น ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา เรื่องราวกลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จะเห็นเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าทองคำแบบชัดเจนมาก และนี่แหละครับคือเหตุผลที่มาร์กซ์เขาเรียกมันว่า การลงทุนที่น่าผิดหวังเมื่อมองในระยะยาว มาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า มันคือการต่อสู้กันระหว่าง 2 แนวคิด คือเรื่องของราคาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ กับความเชื่อที่มีต่อมูลค่าของมันในอนาคต คำพูดนี้ของโฮเวิร์ด มาร์กส์ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วครับ เขาบอกว่า คุณสามารถลงทุนในมันจากความเชื่อได้ แต่คุณไม่สามารถลงทุนในมันด้วยการวิเคราะห์บนพื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าที่แท้จริงได้ แต่ชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยความเชื่อและความคาดหวัง ไม่ใช่การวิเคราะห์มูลค่าพื้นฐานที่จับต้องได้แบบกระแสเงินสด ดังนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทองคำอย่างเดียว แต่มันเป็นหลักคิดในการแยกแยะระหว่าง ราคาที่มันเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของตลาดในระยะสั้นๆ กับมูลค่าที่แท้จริง ซึ่งเป็นพื้นฐานในระยะยาวสองอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เดินไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้นักลงทุนทุกคนได้ไปลองขบคิดกันต่อว่า ในทุกๆการลงทุนของเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า ราคาที่เรากำลังจะจ่ายไป มันมาจากมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้นๆ หรือมันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์จากความเชื่อของผู้คนในตลาดณเวลานั้น